ไปที่เมืองท่าขี้เหล็กนะครับในเมียนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับที่นั่น ชุลมุนเล็กน้อยครับโดยเฉพาะเรื่องของการกักตุนน้ำมันที่จะใช้ในเครื่องปั่นไฟนะครับเราจะติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณโกวิทบุญธรรมครับรายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
นอกจากเครื่องปั่นไฟแล้วนะครับสิ่งที่หายากมากสุดในฝั่งประเทศเมียนมาจังหวัดท่าขี้เหล็กครับคือน้ำมันในตอนนี้ครับ ภาพบริเวณสถานีบริการน้ำมันในจังหวัดท่าขี้เหล็กครับประชาชนจำนวนมากนำรถมาเติมน้ำมันแล้วก็มาซื้อน้ำมันนะครับบางจุดแถวยาวมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับ นี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีนะครับหลังจากทางการไทยตัดกระแสไฟฟ้าสองจุดคือบริเวณบ้านเหมืองแดงกับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สายครับ และก็ยังเป็นผลกระทบมาจากการห้ามส่งออกน้ำมันจากไทยไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กด้วยนะครับโดยบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองมีรถน้ำมันฝั่งไทยนะครับจอดติดค้างบริเวณสถานีพักสินค้าส่งออกครับ การสำรวจสถานที่ต่างๆในเมืองท่าขี้เหล็กวันนี้นะครับมีสถานที่ราชการธนาคารร้านค้าต่างๆวันนี้ก็ยังเปิดตามปกตินะครับ โดยธนาคารหลายแห่งนะครับต้องใช้เครื่องปั่นไฟช่วยเพื่อที่จะให้ระบบธนาคารสามารถทำงานได้นะครับ ส่วนชาวบ้านหลายคนนะครับก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าคืนนี้จะมีไฟฟ้าใช้หรือไม่อย่างชาวเมียนมาคนนี้นะครับพูดภาษาไทยได้นะครับที่ต้องเร่งหาเครื่องปั่นไฟพร้อมกับบอกว่าตอนนี้มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านครับ
พันกว่า
หกพัน กว่า
อืม
ซื้อตรงไหนนะครับ
ซื้อที่ฝั่งนี้นะ
ซื้อฝั่งนี้ มันใช้ได้นานไหมน้ำมันน้ำมันแพงไหมครับ
ไม่เคยใช้มาก่อน เพิ่งจะใช้
อ๋อ อันนี้ก็ นั่นอีกกำลังดูเหรอครับว่ามันใช้ยังไง
ใช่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 
รับน้ำมันพี่มียัง
ตอนนี้ยังพอมีอยู่ คือเอาเอาจากมอเตอร์ไซค์ลงมาใช้
อืม กลับมาที่ฝั่งไทยนะครับชาวเมียนมาวันนี้ก็เดินทางเข้ามาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากนะครับอย่างที่บ้านป่าเมียดนะครับอำเภอแม่สายตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีการเปิดด่านชาวเมียนมานั่งรถโดยสารรับจ้างมาซื้อเครื่องปั่นไฟนะครับซึ่งวันนี้ขายดีนะครับขายไปมากกว่าสิบเครื่องแล้วแล้วก็มีหลายขนาดนะครับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทครับ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองโดยก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับเบื้องต้นมีรายงานว่าทางการเมียนมานะครับสามารถเชื่อมไฟฟ้าจากประเทศลาวได้แล้วบางส่วนครับ
ที่การตัดจุดจำหน่ายจุดจ่ายไฟสองจุดเนี่ย ก็ครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา ขณะนี้ทาง การไฟฟ้าท่าขี้เหล็ก ได้มีการเปลี่ยนระบบการใช้ไฟจากประเทศไทยเป็นประเทศลาว นะครับ ประมาณร้อยละห้าสิบ แล้วที่เหลืออีกร้อยละห้าสิบก็บอกว่าอยู่ระหว่างการแก้ไขก็คือจะเปลี่ยนระบบเป็นรับไฟฟ้าจากลาวทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาภายในวันนี้หรือภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนระบบการใช้ไฟจากประเทศลาวได้เต็มพื้นที่
ส่วนเนี้ยครับเป็นภาพบรรยากาศสดในขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณตัวเมืองท่าขี้เหล็กตรงข้ามอำเภอแม่สายนะครับหลายจุดหลายพื้นที่ในตัวเมืองท่าขี้เหล็กโดยเฉพาะอาคารสำนักงานต่างๆโรงแรมเปิดให้บริการตามปกติยังเห็นแสงไฟค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับส่วนที่เป็นจุดที่อาจจะใกล้ๆกับฝั่งไทยหน่อยบางจุดไฟฟ้ายังเข้าไม่ได้อย่างเช่นที่บริเวณตลาดท่าล้อนะครับบางจุดก็ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าซึ่งสถานการณ์ในฝั่งเมียนมาพรุ่งนี้คาดว่าผมเข้าไปฝั่งตรงข้ามนะครับที่จังหวัดท่าขี้เหล็กทางส่วนราชการต่างๆการไฟฟ้าเริ่มที่จะ มีการลากสายไฟหลายจุดคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็จะเชื่อมต่อไฟฟ้าจากฝั่งลาวได้ขณะที่สถานการณ์น้ำมันที่กักตุนไม่ใช่เฉพาะตัวเมืองท่าขี้เหล็กเท่านี้นะครับฝั่งลึกเข้าไปด้านในฝั่งจังหวัดเชียงตุงแล้วก็หลายเมืองนะครับก็มีการกักตุนน้ำมันเช่นเดียวกันเพราะว่าน้ำมันส่วนใหญ่จะส่งออกตรงนี้นะครับไปที่รัฐฉานประเทศเมียนมามูลค่าในแต่ละเดือนนะครับมีมูลค่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านบาททีเดียวครับ